สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ HRBP มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ประเด็นก็คือตัว HRBP ซึ่งผมเออขออนุญาตแจ้งว่าเป็น HRBP ตัวจริงนะครับ ซึ่งเป็น Business Partner จริงๆ มีประสบการณ์ทางด้านงานบุคคลมาอย่างยาวนาน แล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจในมุมของกระบวนการวิธีการวางระบบ เอช อาร์ ในแง่มุมต่างๆ ตั้งแต่สรรหาคัดเลือกยันไล่คนออกเนี่ยได้อย่างชัดเจนทีเดียว ประเด็นมาจากผู้บริหารแห่งหนึ่งนะฮะที่มีการพูดคุยกันระหว่างที่ไปประชุมร่วมกันนะครับ ท่านบริหารท่านนี้เป็น ซี อี โอ ของบริษัท แล้วก็มีการจ้าง เอช อาร์ ซึ่งก็อย่าง ที่เราทราบกันดีว่ายุคนี้เราคงต้องเรียกกันว่า HRBP ซึ่งท่านก็จ้าง HRBP เข้ามาท่านหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นตัว HRBP เองก็พยายามที่จะวางระบบต่างๆตาม System หรือตามกระบวนการในการบริหารทรัพยากรบุคคลแบบเป๊ะๆ โดยที่ไม่ได้เกิดข้อสงสัยหรือคำถามว่าทำไม ต้องวางระบบเหล่านั้น ซี อี โอ ถามว่าอ้าวทำไมต้องวางระบบเหล่านี้คำตอบที่ได้มักจะเป็นว่าก็ที่อื่นเขามีกันแต่เรายังไม่มี หรือมาตรฐาน เอช อาร์ มักจะต้องมีสิ่งเหล่านี้แต่เรายังไม่มีดังนั้นเราก็ต้องวางด้วยซึ่ง ซี อี โอ ก็ถามต่ออีกนะฮะว่าจริงๆเราจำเป็นต้องมีมันหรือทำไมเราต้องมีมีแล้วมันจะตอบอะไรเราได้บ้างถ้าคุณเป็น HRBP ช่วยหาคำตอบให้ผมหน่อย นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า ซี อี โอ ทุกแห่งน่าจะมองคล้ายๆกันนะครับ จากที่เราสัมผัสกับงาน เอช อาร์ อย่างผมเองก็สัมผัสกับงาน เอช อาร์ มาค่อนข้างนานในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ย เรามักจะต้องตอบคำถามผู้บริหารเวลาไปนำเสนองานสิ่งที่ผู้บริหารถามเสมอก็คือบริษัทผมทำไมต้องวางระบบนั้นทำไมต้องวางระบบนี้นะครับ ทางเราเนื่องจากว่าเป็นที่ปรึกษาเราก็ต้องตอบว่าจากการที่เราศึกษาแล้วเนี่ยระบบนี้จำเป็นเพราะอะไรระบบนั้นไม่จำเป็นเพราะอะไรคือเราก็ต้องตอบได้อย่างชัดเจนให้มันเชื่อมโยงกับธุรกิจของบริษัทเขา มันก็เลยถูกมองย้อนกลับมาว่าโดยปกติแล้ว เอช อาร์ ส่วนใหญ่โดยเฉพาะ HRBP ที่ทุกวันนี้เราใช้กันเนี่ยนะฮะ คำถามที่มักจะตอบ หรือเกี่ยวกับระบบ เอช อาร์ คือคือทุกคนที่เป็น บี พี จริงๆเนี่ยเก่งจริงนะครับมีความเข้าใจกระบวนการ เอช อาร์ อย่างดีมองเห็นภาพเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจนนะครับแต่จุดหนึ่งที่ยังขาดเยอะทีเดียวก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงกับธุรกิจของบริษัท นะฮะแล้วก็คำถามที่ HRBP จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตอบให้ได้ก็คือทำไม ทำไมต้องทำตัวนี้ทำไม นะครับ หลายบริษัทเป็นบริษัทเล็กๆ พอ HRBP เข้าไปอาจจะมีพนักงานประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คน พอมี เอช อาร์ ขึ้นมา เอช อาร์ ก็มักจะบอกว่าเราจะต้องมีอะไรบ้าง คือเข้าไปปุ๊บนี่แสดงผลงานเลยนะครับ เราจะต้องมี เจ ดี เราจะต้องมีโครงสร้างเงินเดือน เราจะต้องมีแบบประเมินผล เราต้องใช้ เค พี ไอ ถามว่าทำไมต้องใช้พวกนั้น คำตอบคือที่อื่นเขาใช้กัน ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบที่ถูก แต่จริงๆแล้วมันเหมาะไม่เหมาะ อันนี้ต้องดูสภาพของธุรกิจด้วยนะครับ บางบริษัทนี่ไม่จำเป็นต้องมี เจ ดี ก็ยังทำได้เลยนะครับ คือ เจ ดี มันอยู่ในสมองของผู้บริหาร แล้วก็อยู่ในสารบบความคิดของผู้จัดการทุกคน เพราะอะไร เพราะจำนวนพนักงานมีไม่เยอะ ใช่ไหมฮะ ไม่เหมือนกับบริษัทใหญ่ๆที่บางทีนั่งมองหน้าพนักงานแล้วก็งงว่า เอ๊ะ ตำแหน่งนี้ทำอะไร ก็ต้องไปพลิกหา job description ที่มันเป็นมาตรฐานมาอ่านกัน อันนั้นโอเคว่าเขาจำเป็นต้องมีเพราะอะไร เพราะว่าคนเยอะ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าคนน้อยๆล่ะ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไป force ให้บริษัทมีเครื่องมือบางตัว ซึ่งบางครั้งมีแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับมัน ดังนั้นคำถามสำคัญมากๆที่ HRBP ต้องตอบ CEO หรือตอบตัวเองให้ได้ก็คือ บริษัทนี้ทำไมต้องมีสิ่งเหล่านี้คือคำถาม why นี่แหละครับ เพราะอะไรถึงต้องมีเหล่านี้ บางบริษัทต้องถามจริงว่าจำเป็นต้องมีโครงสร้างเงินเดือนไหม คือบางแห่งเนี่ยติดต่อผมมาเพื่อจะทำโครงสร้างเงินเดือน แต่พอเราเข้าไปศึกษาปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าบริษัทนี้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมี แต่ถ้าสมมติจำเป็น ถ้าเราต้อง ถ้าเขาต้องการจริงๆ เราก็อาจจะดัดแปลงนิดหน่อยว่าอาจจะไม่ต้องมีโครงสร้างเงินเดือนแบบโอ้โหเป็นทางการใหญ่โต แต่สามารถที่จะใช้บริหารการจ่ายค่าจ้างเงินเดือนให้มันเหมาะสม แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าธุรกิจเล็กจำนวนคนน้อย อาจจะไม่ต้องนั่งถึงประเมินค่างานใหญ่โต ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องตอบให้มันสอดคล้องกันให้ได้นะบางธุรกิจนี่ซื้อมาขายไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ โดยที่พนักงานเติบโตไม่ได้ CEO ก็บอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี career path ไหมนะบางคน เอช อาร์ ก็บอกเราต้องมี เราต้องมี CEO ถามทำไมต้องมี เพราะว่าธุรกิจเราก็ไม่ได้เติบใหญ่ขนาดที่ว่าจะให้พนักงานไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปดูเนี่ยก็ตอบคำถามได้เลยว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีนะฮะเรื่องของ career เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายเชื่อไหมครับ ปัจจุบันนี้บริษัทนี้คือ outsource หมดเลย คือจากสิ่งที่เราทำให้ให้ไปเนี่ยมันชัดเจนว่าถ้าคุณมี career path เนี่ยคุณไป force ให้พนักงานอยู่ยาวโดยที่พนักงานไม่ได้มี value added อะไรเลย เพราะด้วยธุรกิจไม่สามารถจะเสริม value added ไปมากกว่านี้ได้แล้ว เพราะว่าตัวเจ้าของเขา happy กับการที่ขยายตัวอย่างเร็วๆ โดยที่พนักงานเองก็วนเวียนอยู่กับระบบเดิม คือคอยดูแลระบบอะครับนะแล้วก็นอกนั้นมันเป็นเรื่องของ เอ ไอ เป็นเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งเขา outsource หมดเลยนะเขาไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงาน เพราะฉะนั้น career path ในส่วน back office ในส่วนที่อยู่ในออฟฟิศเล็กๆ ประมาณ สี่ห้า คน มันดึงไม่ออก คือมันดีไซน์ไม่ได้ เอช อาร์ เข้าไปจะบังคับให้จะต้องมี career path เพราะ สี่ห้า คนนี้จะเติบใหญ่ขึ้นไปได้ CEO ถามทำไมต้องมี คือมีแล้วมันจะดีตรงไหนต่อธุรกิจเขาคำตอบก็คือตอบได้ไม่เคลียร์นะฮะก็สุดท้ายก็คือจริงๆไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็สุดท้ายจริงๆ คือเขาก็ outsource หมดเลยนะครับ ก็ใช้เป็นฟรีแลนซ์ใช้เป็นพวก พนักงานที่เป็นพาร์ทไทม์เข้ามาช่วยทำงาน มันก็จะวนเวียนไป ซึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่าถึงเวลาคนนี้ไปมี full time เราก็ต้องไปหาคนใหม่มาเพิ่ม ซึ่ง ตัว CEO เขาบอกเขามีแหล่งในการหาคนอยู่แล้วก็คือพวกบรรดานิสิตนักศึกษาต่างๆ ที่สนใจ เขาก็รับเข้ามาทำงาน สาม เดือน หก เดือนบ้าง เต็มที่ แปด เดือนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะวนละคราวนี้ พอวนปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วว่านี่คือรอบปกติของพาร์ทไทม์เขา ดังนั้นเขาหาคนเตรียมพร้อมไว้อย่างดีได้ แล้วบริษัทนี้ต้องต้องตอบเลยว่าไม่จำเป็นต้องมี เอช อาร์ ด้วยซ้ำไป ถูกไหมฮะ ดังนั้นตัวประเด็นหลักสำคัญเนี่ย ผมเชื่อว่า เอช อาร์ ทุกท่านนะครับ ตอบคำถามว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยได้ชัดเจนมาก แต่คำตอบคำถามต่อต่อคำถามที่ว่าทำไม จะต้องทำพวกนี้ไปทำไมเนี่ย อันนี้ผมว่าเดี๋ยวนี้ HRBP ต้องตอบให้ได้ เพราะบางอันบางระบบ เอช อาร์ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำกับ ธุรกิจนี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำกับธุรกิจนี้ในช่วงเวลานี้ แต่อนาคตอาจจะไม่แน่ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือ บี พี ตัวจริงจะต้องศึกษาธุรกิจให้แตกฉาน ดู stage ของธุรกิจให้ออกว่าขณะนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจกำลัง growth นะฮะกำลัง slow down หรือกำลัง stable สิ่งเหล่านี้มีผลนะฮะต่อระบบ เอช อาร์ ที่จะกระตุ้นนะครับหารักษาจูงใจพนักงานเนี่ยเราต้องเอาอะไรเข้ามาเสริมทับบ้าง พวกนี้ บี พี ต้องตอบ CEO ให้ได้ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับคำถาม why หรือทำไมเนี่ยคือคำถามหลักเลยที่ HRBP ทุกคนจะต้องตอบ CEO หรือผู้บริหารระดับสูงขององค์กรให้ได้ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ